สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีค่ะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลายก็ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปากหลังนี้นะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรเล็งลัคนาอยู่ในราศีตุลค่ะ และดาวอังคารในตำแหน่งนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าดวงดาวค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังเนาะ ก็อาจจะส่งผลให้ชาวเมษหลายคนเลยล่ะค่ะ ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกอ่อนไหวได้ค่อนข้างง่ายนะคะ หรือบางทีคุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกหมดไฟ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าที่ควร และถ้าหากคุณจะต้องเหนื่อยใจจะต้องวุ่นวาย ช่วงนี้ก็มักจะมีสาเหตุจากคนอื่น และก็โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ที่มักจะนำพาปัญหามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะ แต่เอาล่ะสิ่งที่ถือว่าจะทำให้ชาวเมษนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นั่นก็คือในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวพระราหูนะคะ ก็กำลังจะย้ายออกจากการทับลัคนา ทับจุดกำเนิดในดวงชะตาของคุณค่ะ เอาล่ะชาวเมษคะ ในด้านดี เมื่อดาวบาปเคราะห์ย้ายออกไปนั้น ก็จะทำให้นะคะ สิ่งใดก็ตามค่ะ ที่ชาวเมษทั้งหลายได้คาดหวังตั้งใจนะคะ หรือว่าได้อดทนได้พยายามทำมาก่อนหน้านี้ แล้วมันอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ แล้วมันอาจจะติดขัดมีปัญหาอยู่บ้างนะคะ ก็เอาล่ะเมื่อดาวพระราหูย้ายออกไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาประมาณอีกหนึ่งปีครึ่งนะคะ ที่ชะตาชีวิตของคุณจะได้พบกับความสำเร็จที่มากขึ้น ผลตอบรับจะดีเกินความคาดหมาย กำไรจะดีมากกว่าที่เคยเป็นมานะคะ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายออกจากภพอริค่ะ ย้ายออกจากความวุ่นวายปัญหาอุปสรรคและดาวอาทิตย์นั้นนะคะ เมื่อย้ายแล้วจะได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสบดี ก็แปลว่าเนาะชาวเมษ คุณจะมีกัลยาณมิตรเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาบอกบุญ หรือบางทีเนาะในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางแบบกระทันหัน และข้อดีมากๆก็คือ ดวงดาวนั้นจะส่งเสริมให้ชาวเมษนะคะ คุณจะได้พบกับความสุข ความเจริญ และก็จะมีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นในชีวิต และถ้าหากช่วงนี้นะคะ คุณได้ไปทำอะไรก็ตาม ก็มักจะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ให้ความกรุณาเมตตาคุณนะคะ และก็นับว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับชื่อเสียง จะได้รับการยอมรับนับถือในวงกว้างนะคะ ปิดท้ายที่ดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็จะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวอาทิตย์ นั่นก็แปลว่าในเรื่องของเงินทองนะคะ ในเรื่องของการหารายได้ของชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มันจะมีความมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามามากขึ้น และก็ถือว่าคุณจะได้พบกับช่องทางใหม่ๆในการแสวงหาทรัพย์สิน ก็เอาล่ะโดยภาพรวมแล้วนะคะ แม่หมอก็ต้องบอกเลยเนาะว่า ดวงชะตาของชาวเมษจะไม่หนักเท่ากับช่วงปลายเดือนกันยายน และก็ช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ แต่การที่คุณมีดาวพระราหูย้ายราศีนั้น ก็อาจจะมีบ้างค่ะในเรื่องของความไม่แน่นอนบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนาะชาวเมษช่วงนี้จะต้องใช้เหตุผลและก็สติมากกว่าอารมณ์ ถ้าหากรู้ตัวเองนะคะว่าในตอนนั้นกำลังอารมณ์ร้อนอยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจใดๆ อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ รอให้ตัวเองนิ่งก่อน ค่อยตัดสินใจเนาะมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ดวงการงานก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะ สำหรับชาวเมษนั้นก็ต้องยอมรับนะ ว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องพบเจอกับเรื่องยุ่งๆ หรือจะมีเรื่องหนักใจอยู่ไม่น้อย บางคนอาจจะมีปัญหาติดขัดให้ต้องกังวลมากหน่อยค่ะ และช่วงนี้เนาะดาวอังคารของคุณก็อ่อนกำลังค่ะ ทำให้คุณจะหมดไฟนะคะ หรือว่าอยู่ๆก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำมันอีกแล้ว ดังนั้นเนาะชาวเมษจะต้อง balance ตัวเองให้ดีค่ะ เดี๋ยวพอหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้คนเมษนะคะ คุณจะอยากลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่มากขึ้นค่ะ และมันก็มีแนวโน้มว่าจะไปได้ดีและช่วงนี้ก็ถือว่าคุณนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร ก็แปลว่าจะพูดหรือจะทำอะไรช่วงนี้มันก็ดูลื่นไหลไปหมด เอาล่ะหลายคนจะได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ จะได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆ ส่วนคนค้าขาย คนทำธุรกิจนะคะ หลัง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ดาวการงานของคุณจะกลับมาโคจรเดินหน้าได้ในลาภะก็ย่อมจะส่งผลให้ธุรกิจกิจการของคุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่ตั้งหลักได้ ยอดการค้าการขายจะดีขึ้น และก็ยังมีแนวโน้มว่าจะได้รับชื่อเสียงที่มากขึ้นด้วยนะคะ ดวงการเงิน นับตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปเนาะดาวศุกร์ก็จะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวอาทิตย์นะคะ ส่งผลให้ดวงการเงินของชาวเมษจะอยู่ในจุดที่คุณค่อนข้างจะพอใจอยู่พอสมควร ช่วงนี้ถ้าทำการค้าขายก็จะค้าขายดีนะคะ และถ้าคุณเป็นคนทำงานประจำนั้น ก็นับว่าจะยังมีรายได้ที่มั่นคงค่ะ และก็ยังจะมีเงินเสริมมาจากช่องทางใหม่ๆอีกด้วย และการที่ดาวปุตตะนะคะ โคจรได้เกณฑ์กับดาวการเงินนั้น นั่นก็แปลว่าชาวเมษคุณโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ ลาภลอย หรือการที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆนะคะ บางคนก็อาจจะได้เงินได้โชคจากการลงทุนนะคะ ได้เงินจากปันผลนะคะ เด็กหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าจะนำเงินนำโชคมาให้ และในอีกความหมายนั้นก็แปลว่าชาวเมษมีเกณฑ์จะได้ข้าวของชิ้นใหม่ๆค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นของสวยงาม หรือว่ามีความแวววาวก็ได้ในระยะนี้นะคะ ดวงความรักก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะมีความสุขเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองคน เอาล่ะหลายคู่อาจจะได้เดินทางร่วมกันในระยะใกล้ๆ ส่วนเรื่องปากเสียงนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆตามประสานะคะส่วนคนที่ยังโสดค่ะ ก็นับว่ามีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ถูกใจกับใครบางคนนะคะ โดยจะเป็นคนใกล้ตัวที่คุณมองข้ามมาโดยตลอด และถ้าหากคุณรู้สึกถูกใจนะคะ ก็ลองเปิดใจลองศึกษากันไปก่อน เพียงแต่อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้จะมีดาวคู่ศัตรูหลายดวงเลยล่ะค่ะ ที่โคจรเล็งลัคนา เอาล่ะ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ก็ต้องระวังเนาะ บางทีจะตัวร้อน บางทีจะเป็นไข้ก็ได้ และสำหรับจิตใจนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้จะใจร้อน อารมณ์ร้อนนะคะ จะหงุดหงิดได้ง่ายแบบไม่รู้สาเหตุ จนทำให้บางทีนะคะ คุณจะขาดการระวังตัวและมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมาก็ได้ และที่สำคัญเนาะชาวเมษในช่วงที่ดาวพระราหูเพิ่งจะย้ายราศีไปใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเที่ยวกลางคืนค่ะ อย่าไปดื่มไปกินของมึนเมานะคะ จนขาดสติจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะว่านั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณต้องลำบากต้องยุ่งยากใจในภายหลังได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานนะคะในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาเมษราศีเมษเนาะทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ ขอให้ถูกหวย ขอให้รวยโชค ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ